ความเหน็บหนาวได้ผ่านไป ยังต้องการเจ้าข้างเคียงแม้ในใจ รั้นซ่อนเก็บ
ให้10 บาท
เอาไหมล่ะเอาเจ้านี้ก็ได้ที่น่าสุด เดี๋ยว
ครับอะไรดีครับพวงละ10 6 พวง50แบบรวม6 พวง50ครับ
เอาเท่าไหร่พี่
เอา50ก็ได้
เอากี่พวงครับ
เนี่ยพวงละ10 บาท
ครับผม
เอาเพิ่มเดียวละ
สองพวงก็ได้สองพวง
ฮะ
เอาสองพวงค่ะ
ไปกัน
ไปกัน
โอ้รถไหลรถไล่รถไล่
ไม่เป็นไร
นี่ไงไอ้ตัวเล็กมันอยู่แค่นี้ทำไมไม่เอาให้มันล่ะเนี่ย
เอา เออมันได้กินอยู่หรอก
ขึ้นข้างบนอ้อมลงนี่เลยเนาะ
อืม
เราไม่ต้องประสานหรอกเนาะ
เสียงดัง กว่าเขาจะได้ขายนะ หลายคนหลายเจ้า จอดกัน
จอดดิเจอลิงดักก็ต้องจอดกัน
แล้วค่อยโยนให้เลย
เขาไม่ใครจะลงรถล่ะ
เดี๋ยว
โดนลิงลุมแล้วไปแล้วนะ
หนูเดี๋ยวหนูขอดูพี่เดี๋ยวถ้าถ่าย TikTok อะแค่แบบเป็นภาพแบบมันแล้วเขาถ่ายกันยังไงวะ
ไม่รู้
เดี๋ยว ยังไง เดี๋ยว
ลมโชยมาเลย ดูลิงเหรอ
ลิงไม่มีสักตัว ระวังลิง ลิงอยู่ไหน
มันไปอยู่กับคันนั้นหมดแล้ว จอดได้ใช่ไหม
นี่ไง จ๊อ พี่จะลงเหรอ
กล้วยกล้วย ลิง ลิงลิงกินกล้วยไหม ลิง ลิงกินกล้วยไหม เมินเมินกล้วยอีกลิงนี่โอ้ โอ้มันไม่กินกล้วยมันกินถั่ว จ้าเอ๋ ทำไรอ่ะ
3,000
ล้างแอร์เพิ่ม
เนี่ย ล้างแอร์เพิ่มเท่าไหร่
1,900 2,000อ่ะตี2,000
พี่เจี๊ยบล้างเท่าไหร่วะ แต่พี่เจี๊ยบไปล้างข้างนอก
800นะข้างนอกอ่ะ
เออทำไมไปล้างข้างนอก
พี่ก็นึกว่ามันจะล้างทั้งตู้อันนี้มันฉีดล้างครับล้างแบบนั้น800ข้างนอกอ่ะ เอาไปกินเองเลยกล้วยดีนะไม่ซื้อมา50 บาท
บอกพี่แล้ว
มันไม่กินเท่าไหร่หรอกฟองเต็มเลย เอาไหมเอากล้วยไหม มันไม่เอาเลยพวกนี้ไม่กินกล้วย
มันไม่เอา โยนให้มันน่ะ เออมันกินอยู่ ง่ายพี่เอาโยนให้มันนะอันนี้ก็มันเล่นช้ำแล้ว
เนี่ยมันไม่เอามันได้แล้ว ไอ้ตัวนี้ มีลูกด้วย เอาไหม ไม่เอาเมิน
อืม
กล้วยกู
ของไม่ได้
ใครสั่งอะไรวะ
ไม่ได้จ่ายไม่ได้เก็บตังค์
สั่งอะไรวะ
สั่งอะไร หนูไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ
พวกมึงไม่สงสารรถเกียร์ธรรมดามั้งวะ
ก็จอดก่อนดี
มันชันไง <laughs> ใครจะช่วย
โอ้มันกินมะม่วงสุก
ให้มันนี่มันกินไหม
ไหน
ไม่มีแล้วล่ะ นั่นลิงมันอยู่ข้างหลัง เห็นไหมอยู่ตรงป้ายนะ
โอ้
เอาไปให้มันที่มันกินไม่กล้วยนะ
มันกินมะม่วง แต่มะม่วง
ไป ดูที่นี่ แต่ลิงไม่กินกล้วย
แต่
ลุงกินแต่มะม่วงเอากล้วยให้มันดิ
ไหน
นี่ได้ลิงเนี่ยมันนั่งเขาใช่ไหม หน้าร้านเขาแต่ก่อนเขาไม่ให้ทาน <laughs> แต่ร้านเขาปิดหมดแล้ว
อืม
โอ้ตรงนี้ลิงเยอะ
เออไม่น่าเราติด
เราเอากล้วยให้มันดิ
โอ้ยกินข้าวโพด เอาไหมเอาไหม
นี่ฝั่งนี้ลิงเยอะ ถ่ายรูปไว้ มันมีบางตัวก็เอากล้วยอยู่นะแย่งกันแหละ
เออไม่อยากกัดกันอ่ะพี่
มันไม่กิน มันไม่เอา
โอ้
เฮ้ยลิงตัวเล็กๆหางยาวๆตัวเล็กเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง ออกยัง
ไม่รู้ อืม อ๋อมันกินเงาะ
แล้วทำไมเขากล้วยขาย
อืม โหมันหาง่าย เอ้ยกล้วยมันก็กินเนี่ย
เอาให้มันดิ โยนไว้เลยขนมไม่เอาไปกิน
อืม
เอาไว้พี่พวงหนึ่ง <laughs> พี่หิวข้าว <laughs> เอาไหมมันเอาไหม
อ๋อ นี่ไงตอนนี้วิ่งมาแล้วนี่ไง
ถ่ายไว้เปล่า
เอ้ยไม่ หายไม่ทัน
ดูมันห้อยโหนเอาเชือกลงมาสายไฟลงมาหมดเลยเนี่ย ลิงพวกเนี่ย มีตัวนี้กินกล้วยอยู่หมดแล้วเหรอ
นี่ไง ไปไหม ข้างพี่เหรอ
มันให้ตัว มันอยู่ตัวเดียว ถามมาดิลิงเอากล้วยไหม ลิงมึงเอากล้วยไหมถามมัน เอาไหม
มันกำลังเกาะกิน
บ๊ายบาย ไม่เหมือนลิงอยู่อำเภอพนา บางแสนวันนี้ ก็ยังพอมีคนอยู่นะบางแสน ถึงไม่มีร้านค้าก็ ห้ามเข้า สวนยงสวนหย่อมเขาก็ปิดกันหมด คิดถึงบางแสนกันบ้างไหมเล่า
อืมเงียบกิ๊บแต่ก่อนเนาะเข้ามานี่
รถแทบจะวิ่งไม่ได้
ต้องขยับเดินขยื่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 น ก็มีคนมานั่งนะ
ก็มีอยู่
เขาจะเบรกแต่สีเหลือง
จังยังไงของมันดอก อยู่ทรงนี้ได้ลนแล้ว
หาหมองเนาะ คนแถวนี้ก็ต้องมานี่ใช่ไหม ไม่มีที่ไป
แต่เราไม่อยู่หรอกเราจะกลับบ้านแล้ว โอ้บางแสนช่างแสนสุขี
อ่า
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember
นัดเพื่อนที่บางแสนมึง
And my heart feels like
อยู่ไหนกูอยู่ตรงป้าย โป๊ยเซียนเนี่ย
you've been a big surprise. My soul now feels alive, and now I know the
เออ
เข้าใจ
thrill to fall in love. 'Cause this is real love.
ทำไมกูไม่ เห็นมึงกูก็อยู่ป้ายโป๊ยเซียน
I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime.
โอ้นั่น อยู่ท้ายคนหนึ่งอยู่หัว
Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me.
โอ้ได้
I come to understand
พี่หนูต้องหยิบไอติมนะ
this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love.
พยายามถือ
'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance,
ก็หมอบอก
เขา
anytime.
ทำแล้ว
Real love, I'm feeling real love.
แล้ว
หนูอ่าน
In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you.
กลับเลยเนาะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new.
เข้าใจ ครับ
You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall. Now I know the thrill to fall. And now I know the thrill to fall in love.